มาแล้วก็สิมาเก็บออกก่อนเด้อ
เก็บออกก่อนเด้อ เก็บมาแล้วพี่น้องเอ้ย เวลาลงคลิปต้องลงเป็นตอนเลยนี่ <laughs> เห็นบ่ ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง ตัวนั้นคือกันล่ะ ลอยๆ คือกันล่ะนั่น เว้าเรื่องรถเด้อพี่น้อง จักว่าเป็นตัวใดเป็นตัวใดอะโลด
ตัวนั้นสตาร์ทง่ายกว่า นี่ตัวนี้
มะเขือพวง แล้วก็บักอีหยังน่ะ เห็นบอกที่บอกแล้ว บักอีหยังพี่น้องบอกให้แน่ ยายกร
ผักไส่
ผักไส่ อันนี้พริกใหญ่
พริกใหญ่
พริกใหญ่นะ อันนี้ไม่ใช่พริกขี้หนูนะคะ แล้วมาแบ่งพูดให้ดูค่ะ เนี่ย อันนี้จะทำวอบๆ แบมๆ 4 นาทีพอ เนาะพี่น้อง
เป็นสันอยู่
เป็นสัน เป็นสันอยู่ เพราะว่ามันเป็นหน่วยใหญ่ก็หน่วยน้อย
อันนี้เด้อพริกขี้หนูพี่น้อง
อันนี้พริกขี้หนูสวน โอ้ย เห็นแม่ติ๋วมันกินหน่วยละคำ คำละหน่วย เสื่องกินอยู่นี่ <laughs> ยายสอนก็สิกินหน่วยละคำ คำละหน่วย คือแม่ติ๋วคือกันล่ะ
ใบหล่นไป
ถ่ายมุมสูงนะคะ ได้เยอะค่ะ
จ้ะ
มะเขือพวงก็ได้ ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างพี่น้อง เออ
เก็บหน่วยแดงเลือกออกติล่ะ คัด คัด เขาเรียกว่าคัด คัดใส่คุเลยนี่ เดี๋ยวยายสอนจะคัดใส่คุของยายสอนต่างหาก เอาไว้ให้หลานตำส้ม
แล้วก็
ก่อนก็เอาไว้ไปขั่ว
อันนี้หน่วยสุกมันใส่ถุงยาง
หาถุงยางมาให้ยายกรหน่อยลูกเร็ว บักพริกขี้หนู
เอา
ลอง ลองที่ละเฮ้ย นี่เอาหน่วยนี่ไปกะ
เออ หาพริกขี้หนู เอ๊ะ ข้อยเก็บหน่วยแดงๆ แห้งๆ มาอยู่คุณยาย
เอาไว้ตำป่นก่อน
พริกขี้หนูเออนั่นนะนี่
ไปเก็บเอาติละ
เอาไปกา บ่ได้อันนี้ดอก เอา
นี่ กาเป็นไข่แน่
แม่นบ่นี่
แม่น แม่น แม่น
บ่ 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 แม่น
แม่นสิบ่แม่น
นี่หน่วยจังซี่ นี่เอาหั่นเอาไว้แจ้ๆ ต่างหากเลย จะได้เอาไปป่นกัน นี่หนู
นี่ นี่หน่วยจังซี่
นี่ นี่ นกกิน
นี่ นี่พริกขี้หนูนี่
เอาไปกาใส่กระถางไว้ สิออกบ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย
ขี้หนู มาเฮาเก็บมาแต่อยู่ในต้นเลย เนาะพี่น้อง
ว่าสิเก็บแยกแต่ต้นลืม แยกไว้และล่ะ บ่ฮอดแล้วเอามาลุยใส่กันเบิดเอาโลด จะกาเบิ่ง
เขือพวง เก็บมาแล้วก็มาแยกกัน ปันส่วน เก็บหน่วยแดงมันไว้จะตำน้ำพริกตาแดงนะพี่น้อง น้ำพริกแดง น้ำพริกอีหยังเขาเอิ้น เดี๋ยวก่อน
พริกตาแดง เออ ตาแดงนั่นล่ะ พริกตาแดง เออ พริกตาแดง
โอ้ย ยายกรเพิ่นลืมเก็บบักเขืออันนั้นมานำให้พี่น้อง บักเขือเหลืองๆ อ่ะ เพิ่นลืม เก็บบักพริกเพลิน มันก็เลยลืมบักเขือ สุดนี่บ่ได้บักเขือเด้อ ได้แต่บักเขือพวงเด้อค่ะ ไว้ให้ยายกร แล้วยายษรจะเอาพริกขี้หนูอีกจักหนุ่มหนึ่งก็พอ แล้วก็เชิญเสด็จเลยนะคะ พี่น้องจ๋า
เออ เคยเอาแข้ง
เออ บักแข้งเอาไว้นี่แหละ จะเอาไปป่นกันเฮ็ดหยัง เฮ็ดคลิปสั้นๆ แค่นี้เด้อจ้าเด้อ แค่เลือกบักพริกบักพายนี่ล่ะ ยายกร บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมซับสไครบ์ให้ยายษรยายกรด้วยนะคะ
ไปแล้วนะจ๊ะ ค่ะ ไม่ลืมค่ะ